สำนักงานเกษตรจังหวัดมุกดาหาร ภูมิใจนำเสนอ การขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรด้วย BCG Model แบบบูรณาการเชิงพื้นที่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเกษตรจังหวัดมุกดาหาร ได้มีการขับเคลื่อน งานส่งเสริมการเกษตรด้วย BCG Model ตามแนวทางและหลักการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเกษตร เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนประเทศไทยอย่างสมดุลและยั่งยืน มีการบูรณาการและการพัฒนาตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ โดยใช้องค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม สร้างมูลค่าเพิ่มจากความหลากหลายทางชีวภาพและวัฒนธรรม ซึ่งมีเป้าหมายในการพัฒนาภาคการเกษตรสู่ สาม สูง คือ ประสิทธิภาพสูง มาตรฐานสูง และรายได้สูง โดยยึดหลักการ บี ซี จี ได้แก่ B Bioeconomy เศรษฐกิจชีวภาพ C Circular Economy เศรษฐกิจหมุนเวียน และ G Green Economy เศรษฐกิจสีเขียว สำนักงานเกษตรจังหวัดมุกดาหาร ได้มีการจัดการประชุมร่วมกัน ระหว่างสำนักงานเกษตรจังหวัดมุกดาหาร และสำนักงานเกษตรอำเภอในสังกัด เพื่อวางแผนการดำเนินงาน บูรณาการการขับเคลื่อน BCG Model เชิงพื้นที่ โดยได้มีการสำรวจ และคัดเลือกพื้นที่เป้าหมายในการเป็นต้นแบบในการขับเคลื่อน ซึ่งได้แก่ แปลงใหญ่ข้าวตำบลหนองสูงใต้ อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร มีการจัดทำ บี ซี จี Value Chain ของสินค้าข้าว เพื่อเป็นกรอบในการจัดทำโครงการ และเผยแพร่แก่หน่วยงานในพื้นที่ มีการสร้างความรู้ความเข้าใจแก่เจ้าหน้าที่ผ่านการประชุม อบรม และนิทรรศการ มีการจัดเวทีเพื่อร่วมกันวิเคราะห์ และวางแผนการดำเนินงาน มีการกำกับ ติดตาม สนับสนุนการดำเนินงานกิจกรรมของกลุ่ม ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ จนถึงปลายน้ำ ได้แก่ หนึ่ง การเพาะปลูก สำนักงานเกษตรจังหวัดมุกดาหาร ได้ส่งเสริมการไถกลบตอซัง เพื่อลดการเผาเศษวัสดุเหลือใช้ และเพิ่มอินทรีย์วัตถุ ตลอดจนการใช้เมล็ดพันธุ์ที่หลากหลาย ต้านทานโรค และแมลงศัตรูพืช สอง การดูแลรักษา ได้มีการส่งเสริมการใช้สารชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช ตั้งแต่กระบวนการแช่เมล็ดพันธุ์ ไปจนถึงการฉีดพ่นในนาข้าว เพื่อป้องกันกำจัดศัตรูพืช สาม การเก็บเกี่ยวผลผลิต ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาช่วยในกระบวนการเก็บเกี่ยว เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บเกี่ยวผลผลิต สี่ การแปรรูป ส่งเสริมการแปรรูปผลผลิต พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีจุดเด่น โดยแปรรูปข้าวอินทรีย์ เช่น ข้าวผง ข้าวน้ำนม ซึ่งมีคุณค่าทางอาหารสูง และมีความหอมเหมือนข้าวเม่า ห้า การตลาด ส่งเสริมการสร้างการรับรู้ของสินค้า เพื่อให้เป็นที่รู้จัก โดยสร้างตราสินค้า และมีการเชื่อมโยงช่องทางการจำหน่ายสู่ตลาดออนไลน์ หก การจัดการวัสดุเหลือใช้ ส่งเสริมการนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร หมุนเวียนกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เช่น การรณรงค์ให้หยุดเผาในพื้นที่การเกษตร และนำวัสดุเหลือใช้มาใช้เพาะเห็ด นำไปเป็นอาหารสัตว์ และผลิตปุ๋ยอินทรีย์สำหรับใช้เองและจำหน่าย สำนักงานเกษตรจังหวัดมุกดาหาร หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการดำเนินงานภายใต้ บี ซี จี Model จะทำให้เกิดการพัฒนาที่ไม่ได้มุ่งเน้นด้านเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียว แต่สามารถพัฒนาควบคู่ไปกับการพัฒนาด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมได้อย่างสมดุล ให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนไปพร้อมกัน